สวัสดีครับ พอช่องวิษณุครับ วันนี้จะมารีวิวรถที่ใช้ในการออกทริปครับ Toyota Vigo ปี ศูนย์ห้า ครับ เครื่อง สามพัน ออโต้ครับ ครับ สภาพโดยรวมก็คือรถเดิมๆครับ เปลี่ยนแค่ล้อครับ ล้อเป็นล้อของ Ford นะครับ ครับ เป็นล้อ Ford ครับ ทำการแปลงครับ เบ้าด้านในครับ เพื่อให้ใส่กับ Toyota ได้ครับ เป็นล้อ off สิบ ครับ กว้าง เจ็ด ใส่ยะคู่กับยางคัมโฮครับ เอ็ม ที ห้าหนึ่ง ครับ ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก ครับ ด้านหน้าครับ ยกครับ โดยวิธีรองก้อนครับ ก้อนเนี่ยขนาดความหนาของก้อนประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตรครับ จะได้ความสูงขึ้นมา สี่สิบ มิลลิเมตรครับ แล้วก็ใช้ลูกหมากตัวยาวครับ แล้วก็สร้าง bump stop ครับ เพื่อลดระยะยืดครับ ครับ เป็นงานสร้าง มาดูนะครับว่าล้อ off สิบ จะพอดีซุ้มเลยครับ ไม่ล้นซุ้ม ดูล้อหลัง ส่วนด้านหลังสร้างครับ หูลากครับ เป็นใช้แทนของเดิมครับ นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ครับ แทนของเดิมแต่ใช้จุดยึดเดิมหมดทุกอย่างครับ แข็งแรงครับ ด้านล่างครับ ใช้เหล็กกันโคลงครับ แล้วก็ รองก้อนขึ้นมาหนึ่งนิ้วครับ สภาพโดยรวมเดิมๆครับ รุ่นนี้ เอ่อ มีเป็นเต็ดหลังครับ รุ่นนี้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ครับ สวัสดีครับ